สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มในส่วนของการสร้างหน้าเว็บไซต์โดย Makewebeasy EP 2 นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย ให้ไปที่ส่วนบนนะคะคลิก dropdown ลงมาเราจะเห็นว่ามีคำว่าโลโก้พื้นหลัง widget แล้วก็รูปแบบ ให้เลือกโลโก้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หัวข้อที่1เนาะนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าการเพิ่มโลโก้เข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ขนาดจริงของเขานะคะ ก็คือแบบจำลองของเขานั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีขนาดที่แนะนำเราอยู่นะคะ รูปแบบจัตุรัสอยู่ที่ 160คูณ160 พิกเซล ส่วนรูปแบบแนวนอนนะคะอยู่ที่ 200คูณ50 พิกเซลนะคะ เวลาเราจะสร้างโลโก้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำขนาดโลโก้ให้มีขนาดที่เขาแนะนำก็จะได้ขนาดที่พอดีเลยนะ ให้เลือกรูปภาพขึ้นมา อันนี้ก็คือจะเป็นค่า default data นะคะ ก็คือ เราใช้ template เขาเนาะเขาก็จะมีรูปแบบแล้วก็ภาพตัวอย่างให้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เพื่อความสะดวกและความเรียบง่าย อันนี้แล้วแต่นะ ก็คือให้สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มรูปภาพในของเราเนาะจะได้ไม่ไปปะปนกับdefault data ของเขานะคะ เดี๋ยวเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ เพิ่มโฟลเดอร์ค่ะ ชื่อว่า img นะคะ ทีนี้ให้กด browse นะคะ ไปเพิ่มโลโก้ที่เราออกแบบไว้เนาะ เข้ามานะคะ หน้าเว็บไซต์นะคะ อันนี้คือไฟล์งานที่ออกแบบไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มโลโก้เข้าไปนะคะ โอเค ทีนี้กดเพิ่มรูปภาพค่ะ ขนาดโลโก้นะคะจะอยู่ที่ 200คูณ50 พิกเซล ก็คือเป็นค่าตามที่เขาแจ้งมาเนาะ ก็คือไปออกแบบในส่วนของ AI หรือ Photoshop ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้โลโก้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นหลัง นะ ทีนี้ให้เลือกพื้นหลัง สมมติว่าเว็บไซต์ของเรา ต้องการเป็นธีมสี ดำเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันเป็นในแบบฟอร์มเดียวกัน ขอเลือกเป็นพื้นหลังสีดำละกันนะคะ กดบันทึก นะคะ ตอนนี้เราได้ในส่วนบนนะคะ ก็คือมีโลโก้แล้วก็พื้นหลังนะคะ ต่อไปเราจะมาจัดการในส่วนของ widget นะคะ widget ส่วนบนว่าเราต้องการเปิดตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองไล่ทีละตัวว่ามีการแสดงผลอะไรยังไงนะคะคอนะคะ เบลอบราเลยนะ <laughs> ก็คือจะเป็นในส่วนของการ เบอร์โทรเด่นๆชัดๆให้เห็นกันไปเลยนะคะ ต่อไป Cash Box นะคะ ก็คือถ้าเว็บไซต์ของเราต้องการเปิดในส่วนของตะกร้าสินค้าด้วย เราก็ต้องมีในส่วนของ Cash Box ให้เขานะคะเวลาลูกค้าหยิบสินค้าเลือกสินค้าใช่ไหมก็จะแสดง ในส่วนของจำนวนนะคะ ต่อไป header menu นะคะ header menu ก็คือจะเป็นเมนูส่วนบนตรงนี้นะคะ ก็คือ อันนี้จะเป็นค่า default ของเขาเนาะเขาก็จะมีในส่วนของ all product product นะคะ brand เดี๋ยวเราจะมีการเพิ่มในส่วนของหน้าเข้าไปนะ ต่อไปเป็น member นะคะ เรามีตะกร้าสินค้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีในส่วนของสมาชิกด้วยนะคะเผื่อเขามีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เข้ามา แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลแล้วก็ที่อยู่ของเขานะคะ เพราะฉะนั้น ให้เลือกเป็น Member ขึ้นมาด้วยนะคะ ต่อไป Search Box นะคะ ต้องมีเว็บไซต์ทุกเว็บต้องมีนะคะ เพราะว่า สมมุติว่ารายการสินค้าหรือว่าหน้าข้อมูลของเราต่างๆ มันมีเยอะแยะมากมายใช่ไหม ทีนี้ลูกค้าสามารถค้นหาโดยการพิมพ์ keyword แล้วก็เจอในส่วนของข้อมูลได้นะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาที่ว่าเอ๊ะมันอยู่หน้าไหนนะคะ เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ต่อไป Social Box นะคะ ต้องมีนะ ใครนะคะ ไปสมัครงานหรือว่ามี plan ที่ว่า โชว์ผลงานของตัวเองเนาะแล้วก็มีในส่วนของสินค้าที่ตัวเองขายด้วยนะคะ ซึ่งเว็บนี้ก็ทำได้ฟรี ได้โชว์ผลงานได้ขายสินค้าด้วยนะคะ เหมาะกับ ใครๆหลายๆคนวัยทำงานหรือเพิ่งจะเรียนจบ อยากจะมีportfolio เก๋ๆนะคะ เพื่อที่จะไปโชว์ผลงานเนาะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ต่อไป Text นะคะ ก็คือจะเป็นข้อความด้านหน้าตรงนี้เนาะ นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการเพิ่มนะคะ เราก็ กดเปิด นะแต่ขอไม่เอาแล้วกัน นะ คอเอาด้วยนะคะ มีประโยชน์อย่างมากนะ โอเค ตอนนี้เราได้ในส่วนของส่วนบนนะคะ ส่วนบนในส่วนของการแก้ไข widget เมื่อกี้นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของรูปแบบนะคะ คลิกรูปแบบขึ้นมา รูปแบบของเราก็จะมีในส่วนของการแสดงหน้า คอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็มีในส่วนของหน้ามือถือนะคะ เดี๋ยวเราลุยในส่วนของหน้าคอมพิวเตอร์ก่อน ว่าเราต้องการให้แสดงผลแบบไหนนะคะ นะคะทีนี้ เราต้องการให้โลโก้เราอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งซ้ายมือโดยที่มีเมนูด้านข้างฝั่งขวามือไหมหรือว่าจะต้องการให้โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีข้อความด้านล่างก็สามารถเลือกได้เลยนะ แต่ขอเลือกเป็นโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ เมนูอยู่ตรงกลางละกัน นะคะ ทีนี้นะคะเขาก็จะมีถามว่าคุณต้องการแบบขยายแบบเต็มจอไหมหรือว่าแค่แสดงผลแค่ตรงกลางแค่นี้เองมีพื้นที่ทางซ้ายทางขวาเว้นว่างไว้นะคะ ถ้าต้องการแบบเต็มจอก็กดเปิดนะคะถ้าแบบไม่ต้องการแบบเต็มจอเลยแค่แบบมีช่องว่างซ้ายขวานิดนึงนะคะก็ปิดไปต่อไปจะเป็นในส่วนของรูปแบบมือถือนะ ก็คือเว็บไซต์นี้รองรับทั้งอุปกรณ์เลยไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กเนาะแล้วก็มือถือนะคะเพราะฉะนั้นให้เราเลือกรูปแบบ ว่าเราต้องการให้เมนูแสดงผลแบบไหน ขอเลือกเป็นแบบครึ่งๆละกันนะคะมันดูง่ายดีนะขอเลือกเป็นแบบที่3นะคะแล้วก็กดบันทึก โอเคตอนนี้เราได้แก้ไขแค่ส่วนหัวอยู่เลยนะคะต่อไปนะคะขอกลับไปแก้ในส่วนบน ส่วนบนตรงนี้นิดนึงนะคะ เข้าไปที่พื้นหลังนะคะจะเห็นได้ว่าพื้นหลังของเราเป็นสีเทาใช่ไหมเราสามารถปรับ พื้นหลังตรงนี้ได้นะคะอย่างเช่นว่าแท็บส่วนบน คลิกที่แท็บส่วนบนนะคะแล้วก็เลือกเป็น ของเราเป็นธีมเหลืองดำ ขอเลือกเป็นเหลือง ละกันนะคะ เราสามารถกำหนดเองได้นะคะแล้วก็ใส่โค้ดสีของเราที่เราต้องการได้นะ มันจะได้เป็นแบบ รูปแบบสีโครงสร้างสีโค้ดสีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดเลือกนะคะ แล้วก็กดบันทึก โอเคตอนนี้ให้เรามาปรับแก้ในส่วนของ สมาชิกนะคะคลิกที่สมาชิกแล้วเลือกที่รูปแบบ มีเทมเพลตเยอะแยะมากมายเลย หรือว่าถ้าไม่พอใจในส่วนของรูปแบบที่เขามีให้นะก็ไปเลือกที่ปรับแต่งเองได้เลยนะคะไปแต่งฟอนต์เปลี่ยนสีเองได้เลยนะแต่ขอเลือกที่เขามีให้ละกันง่ายสะดวกนะคะพื้นหลังของเราเป็นสีเหลืองนะคะเพราะฉะนั้นขอ ข้อความที่เป็นสีดำมันจะได้ดูชัดเจนเห็นชัดนะคะ ขอเป็นตัวนี้อีกทีนึง นะคะ ได้อยู่พอเห็นอยู่นะคะทีนี้ต่อไปให้ไปที่ Cast นะคะเลือกรูปแบบค่ะ ขอเป็นไอคอนสีดำแล้วกันนะคะตะกร้าของเรา แล้วก็ เมาส์ชี้แล้วกลายเป็นสีเทาอ่อนๆแล้วกันนะคะ ต่อไป สีจำนวนตัวเลขนะคะขอเป็นสี ส้ม นะคะ ตัวเลขเป็นสีขาวแบบนี้เนาะกดบันทึกนะคะ ต่อไปในส่วนของคอตรงนี้เมื่อเราเพิ่มเข้ามาเนาะนะคะแต่ว่าถ้าเราไปคลิกที่รูปแบบนะคะมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขใดๆนะคะเพราะฉะนั้นให้เราก็คือไปที่ส่วนบนไปที่วิดเจ็ต แล้วไปเลือกที่ว่าคอตรงนี้เนาะเลือกที่รูปแบบ โทรศัพท์เราต้องการโทรศัพท์แบบไหนนะคะเป็น iPhone หน่อยไอคอนเป็นสีอะไรสามารถเลือกสีตรงนี้ได้เลยนะคะ นะแล้วก็เบอร์โทรตรงนี้นะคะ ใส่เบอร์ของเราเข้าไปได้เลยค่ะสมมตินะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 10 6 7 8 9 10โอเคครบ10ตัวแล้วแล้วก็กดบันทึกนะคะอันนี้คือหมายเลขสมมุตินะคะ กดบันทึกค่ะ ก็ได้แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปให้ไปในส่วนของโซเชียลนะคะให้เลือกที่รูปแบบ ให้ไปเลือกที่แบบที่เราชอบเลยนะว่าเราต้องการ แบบไหนยังไงนะคะ ขอเลือกที่เป็นแบบสีสันนิดนึงนะคะ บันทึกนะคะ จะเห็นได้ว่า เรามีสื่อโซเชียลมีเดียหลายช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวขอเอาแค่บางส่วนเพราะว่ามีแค่บางส่วนเองก็คือมี LINE มี Instagram มี YouTube มี Facebook นะคะ เดี๋ยวเราไป ในส่วนของการตั้งค่า Facebook นะคะถ้าเราเปิดมันก็จะขึ้นให้แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถปิดออกไปได้เลยนะขอปิดในส่วนของTwitter IG อันนี้ด้วยนะ โอเค ตอนนี้เรามีแค่2ช่องทางนะคะที่เขาติดต่อ หรือว่าใครมีส่วนของ Line Application นะคะ เราก็เลือกในส่วนของอัปโหลด QR code เข้าไปได้นะคะตอนนี้ให้กดบันทึกนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือแค่2ช่องทางแล้ว แต่ว่าถ้าใครต้องการเพิ่มช่องทางนะคะ เราต้องมาเปิดก่อน แล้วก็เพิ่มลิงก์ Facebook ของเราเข้าไปนะคะ เวลาเขาคลิกมันจะเข้าไปถึงหน้า Facebook ของเราเนาะ แล้วก็ใครมีลิงก์ YouTube ช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ ก็ Copy นะคะ ลิงก์ของช่องนะคะ แล้วก็มาวางทีนี้เขาก็จะคลิกไปยังช่องของเราได้เลยนะคะต่อไปนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของเมนูส่วนบนนะคะ เมนูส่วนบนนะคะ ให้คลิกแล้วก็เลือกที่รูปแบบ ข้อดีของเทมเพลตนี้เลย ก็คือมีรูปแบบเทมเพลตให้เราเยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะเดี๋ยวขอเลือกเป็นสีเหลืองละกันนะคะ ให้มันเข้ากับธีมเนาะไม่ค่อยชอบเทมเพลตเท่าไหร่ สามารถไปที่ปรับแต่งเองได้นะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นตัวนี้ละกันนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ตอนนี้ฟอนต์ของเราก็เป็นสีขาว ชี้แล้วเป็นสีเหลืองตรงตามเทมเพลตของเราเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของการค้นหาก็เปลี่ยนรูปแบบได้เหมือนกันนะคะ ไอคอนชี้และไอคอนให้เป็นสีเหลืองนะคะ เมื่อชี้ก็กลายเป็นสีขาวละกันนะ นี้นะคะ โอเคนะคะ โอเค เสร็จสิ้นในส่วนของ EP ที่ 2 นะคะ ต่อไป EP ที่ 3 ก็จะมาเพิ่มในส่วนของสไลด์นะคะ แล้วก็เพิ่มเมนูตรงนี้เนาะ แล้วรายการสินค้านะคะ แล้วก็ฟุตเตอร์ด้านล่างนะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ